มองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้ว
โอ้เกาะเกาะแค่นี้เหรอโอ้
ก่อนนี้เลยครับแค่นี้
นึกว่าจะ
มันดึงออกมาได้เลยพี่ แล้วสล็อตแรมก็อยู่ตรงนี้ใส่เหมือนโน้ตบุ๊กอะครับ
เยี่ยม POS
เออนั้นสองคนเลยนะ
เดี๋ยวผม
just was just was
JASSWAY
หรือ JASSWAY ถอดง่าย
อันนี้อีกบัวนะ
OM.2
อ่ะ M2 ครับ
แรมมันน้อยนะคุณจี
นะ
แรมมันน้อยใช่ไหม
มันสี่ยังไง
โอ้ยเพิ่มเป็น8
เออพูดแต่
มันมีสล็อตเดียวเหรอครับ
สองครับ
อ๋อ
ผมจะถอดไปใส่เครื่องโน้นให้มันเป็นรุ่นเดียวกัน
อ๋อให้มันเป็นคล้ายๆโมเดลเดียวกันไม่ได้เสถียรสุด
ใช่ครับ
เนี่ยถอดเอาเองวะนบ
อ๋อ
เออ JASSWAY JASSWAY เครื่อง JASSWAY เครื่องโปร JASSWAY
อ๋อ ที่เราฮาร์ดดิสก์ M2 ของเรามันใส่ได้ป่ะ
ไม่ได้ครับมันคนละสล็อตนะครับ
ไม่ได้
ไอ้มัน M2 อันเล็ก นี่ M2 อันใหญ่
ดีใหญ่
เหมือนมันอันใหญ่กว่ากันนะนมนะเพราะว่าของนั้นมันวางแบบเนี้ย
เออ
ใส่ตรงกลางอันมันใส่ด้านข้างน็อตด้านข้าง มันไม่ใช่ M2 นั่นเนี่ย
ต้องถอดนี่ก็ได้
M2 อีกแบบอะ
เนี่ยต้องถอดนี่อยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม เครื่องเนี่ย
ฮาร์ดดิสก์ ไหนฮาร์ดดิสก์ไอ
อยู่นี่ครับ
อ๋อสล็อตใหญ่
สล็อตใหญ่ M2 สล็อตใหญ่
โน้ตบุ๊กให้เรา
โน้ตบุ๊กเนี่ย
ปลั๊กเปิดตรงไหนครับพี่
อ๋อต้องดึงต้องเสียบปลั๊กก่อนไม่ใช่เสียบปลั๊ก ดึงเสียบปลั๊ก
เสียบแล้วนะ
เออเสียบเลย
ตัวนี้มันเอ ตัวนี้มันสล็อตกี่ pin วะเนี่ย
ไม่รู้นะคนยังงงเนี่ย
มันจะมีบอกอยู่เนี่ย
อะไรนะเนี่ยSuperPOD MM อะไรไม่รู้อ่ะ
ต้องไฟสองตัว เนี่ยไอ้บอร์ดมันจะมีบอกอยู่เนี่ย
เออ
ต้องไฟสองอยู่เนี่ย
เออ
เนี่ย
ไฟสองหนึ่งใช่ไหม
มันจะมีบอกอยู่
มันเพราะว่าไอ้ที่มันตัวที่เราใส่มันอันตัวเล็กกว่านี้อ่ะไอ้มันตัวใหญ่เลย
อืม
M2 นั้นมันตัวเล็กกับตัวใหญ่คนละสล็อตเลยเนาะ
คนละสล็อต
เอ้ากล่องไหนวะ
ควาย
นี่8แล้ว i3 Gen 4อ้าว
ไป นี่ไงมันสว่างแล้ว
สว่างไหมสว่างอะไร
ไฟส่อง
เหรอ
โอเค
เป็นอะไร
เดี๋ยวพี่จี
เอาหมด
อ๋อ
มัน M2 คนละสล็อตเนาะ
อืม
มันรุ่นนี้มันได้หายากนะคุณจี
ฮะยากอะ
ไม่ได้หายากนะ
เออ
เออมัน M2 แบบไหนพี่หนึ่งรู้ไหม M2 เนี่ย ไหนมั้ย M2 เนี่ยเออปกติ
น่ะ
M2 เนี่ยแบนๆห่วงยางมันแบนเล็กๆแล้วสล็อตเล็กอะพี่
เล็กเออ เออ
มันสล็อตใหญ่อะเหมือนพวกสล็อต
อืม
ไม่รู้ว่ะดูออกยากว่ะ88แล้ว i4
อ๋อทีวีใช่ไหม
ใช่ฝาหลังจะดึงออกได้เลยพี่
ขึ้นเหรอ
ไม่ได้กัน
มันใส่เข้าไปตรงๆเลยอ้าวโอเคครับ
อ๋อใส่ไว้ตรงเลย
มันแค่เป็นไอ้นั่นเฉยๆนี่หว่าเป็นไอ้
อ๋อ กรอบไปเฉยนะ
บัก
โอเค
มันน่าจะมีจุกมั้ง